พลั่ว Marton นะครับ Marton ของแท้จะมี สัญลักษณ์ตัวนูนอยู่ที่ ตัวพลั่วนะฮะ Marton นะครับ แล้วรายละเอียดสติกเกอร์นะครับ จะบอกรายละเอียดรหัส ของตัวสินค้านะครับ ความยาว ขนาดใบพลั่วนะครับ ความหนา ความแข็งแรง นะครับ น้ำหนักของพลั่วประมาณ 1.65 กิโลกรัมนะครับ นะฮะ แล้วก็ความหนา 1.8 มิลนะครับ ความแข็งแรงอยู่ที่ ระดับ HRC 45 ถือว่า Hardness แข็งแรงที่สุดนะฮะ แข็งที่สุดนะครับ Premium Quality นะครับ ผ่านการทดสอบจากสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยนะครับ ตามมาตรฐานแข็งแรงทนทานเป็นพิเศษนะครับ ต้อง Marton นะครับ นี่เลยครับ พลั่ว Marton ราคาที่ 200 ครับ ไม่เกิน 200 จะแพงกว่าราคาตลาดนิดนึงนะครับ แต่ว่าเมื่อเทียบกับ ความแข็งแรงมาตรฐานแล้ว ต้อง Marton นะครับผม